สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพจัดเสวนาความสำคัญของโรงเรียนปลอดบุหรี่ค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธุกิจประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ได้กล่าวว่าหากเปรียบเทียบข้อมูลอัตราการสูบบุหรี่ในกลุ่มเยาวชนอายุระหว่าง 15-19 ปี จากสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี 2564 อัตราการสูบบุหรี่อยู่ที่ 6.2% ซึ่งลดลงจากปี 2560 ที่มีอัตราการสูบบุหรี่ 9.7% ในขณะที่จำนวนนักสูบหน้าใหม่เมื่อปี 2560 อยู่ที่ 447,084 คน ส่วนในปี 2564 จำนวนนักสูบหน้าใหม่ลดลงเหลือ 155,813 คน ซึ่งคุณครูทุกท่านมีส่วนที่ทำให้ภาพรวมอัตราสูบบุหรี่ของเยาวชนลดลงไป และหากทุกโรงเรียนทั่วประเทศทุกสังกัดกำหนดนโยบายการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามแนวทาง 7 มาตรการ เพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่จะเป็นการเพิ่มประสิทธิผลในการป้องกันนักสูบหน้าใหม่ในกลุ่มเด็กและเยาวชนในสถานศึกษาอีกทั้งร่วมกับการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนจัดกิจกรรมนอกหลักสูตรเกี่ยวกับความรู้เรื่องโทษพิษภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่องหากโรงเรียนสังกัดกทม.และโรงเรียนภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการสนับสนุนและเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องให้แก่สังคมเกี่ยวกับ 9 เหตุผลที่ประเทศไทยต้องคงมาตรการห้ามนำเข้าและจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าตลอดจนสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับโทษพิษภัยอันตรายและผลกระทบของการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าร่วมกับการรู้เท่าทันกลยุทธ์ทางการตลาดของธุรกิจยาสูบก็จะทำให้อัตราการสูบบุหรี่ของเด็กและเยาวชนลดลงได้ค่ะ
โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่เนี่ยนะครับเราก็เริ่มมานานแล้วนะแต่เริ่มอย่างจริงๆจัง2548นะฮะนี่ก็17 ปีแล้วนะครับก็เนื่องจากกฎหมายเนี่ยกำหนดให้ โรงเรียนเนี่ยต้องปลอดบุหรี่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าที่ เราเจอปัญหาคือว่ายังมีการสูบบุหรี่นะครับทั้งส่วนของบุคลากรของโรงเรียนเอง นักเรียนบางส่วนแล้วก็ ผู้ปกครองหรือผู้ที่มาติดต่อในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการสูบบุหรี่นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ขึ้นนะครับแล้วก็มีครูอาสาสมัครเข้ามานะฮะทำโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่แล้วเราก็ศึกษาของต่างประเทศแล้วเราเอามาปรับของเราเอง เป็น7มาตรการนะครับ7มาตรการซึ่งถ้าโรงเรียนเอาไปปฏิบัติตามนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้ โรงเรียนสามารถปลอดบุหรี่ได้จริงๆนะครับทั้งบุคลากรทั้งนักเรียนด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่า ถ้าเราป้องกัน นักเรียนไม่ให้ติดบุหรี่นะ แล้วเขาจบมัธยมม.6 ขึ้นไปเนี่ยโอกาสถ้าเขาไม่ติดในช่วงเวลานี้โอกาสที่เขาจะติดหลังจากนั้นจะน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราพยายามทำแล้วก็ ค่อยๆขยายเครือข่ายไปทั่วประเทศนะครับ ก็มีโรงเรียนเป็น หลายพันละที่เข้ามานะฮะ ทั้งจังหวัดต่างๆกระจายอยู่ต่างจังหวัดคือโครงการนี้ มันไปเสริม นโยบายโรงเรียนสีขาวของกระทรวงศึกษาที่เขามีอยู่แล้วนะฮะ มีอยู่แล้ว คือเขาป้องกันทั้งสิ่งเสพติดอื่นแล้วก็บุหรี่ด้วยนะครับ แอลกอฮอล์ด้วยอะไรด้วยทีนี้โครงการนี้ก็เพื่อทำให้นโยบายเขาเนี่ย เป็นไปได้จริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจาก ทางกระทรวงศึกษาแล้วก็โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยผู้ว่าชัชชาตินะครับ ก็จะทำให้โครงการนี้ มีการดำเนินการมากขึ้นนะครับไม่ใช่มีแต่นโยบายว่าโรงเรียนสีขาวนะครับแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการตาม7องค์ประกอบ7ขั้นตอนนี้ก็จะทำให้ โรงเรียนเนี่ยได้ปลอดบุหรี่ปลอดแอลกอฮอล์ อาจจะรวมไปถึงปลอดกัญชาด้วยมันหลักการเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ดีใจที่มันกระจายไปเยอะแล้วนะแต่มันยังมีโรงเรียนอีกนะฮะโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเนี่ยเราอยากให้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับนะเราจะเพื่อป้องกันเด็กไม่ให้เสพติด บุหรี่ไฟฟ้า นะซึ่งเป็นต้นตอที่จะ นำไปสู่สิ่งเสพติดอื่นๆนะครับ